มาตรการของจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ได้ออกมาเพื่อควบคุมหมอกควันและไฟป่าค่ะซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการออกหนังสืองดบริหารจัดการเชื้อเพลิงในระบบไฟดีออกไปเป็นเวลา 5 วันหรือจนกว่าสถานการณ์หมอกควันที่ปกคลุมจะเบาบางลงค่ะ นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ออกหนังสือจากศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่แจ้งไปยังในอำเภอทั้ง 25 อำเภองดการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในระบบไฟดีตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 มีนาคม 2567 และแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่นำร่องในการทดลองอนุมัติการบริหารจัดการเชื้อเพลิงระบบไฟดีจำนวน 12 แห่งให้งดการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนื่องจากคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพและจากการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแนวโน้มการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างอ่อนประกอบกับสภาวะอากาศใกล้ผิวพื้นมีลักษณะปิดตลอดช่วงก็ส่งผลให้ความเข้มข้นของฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ
ทั้งนี้ครับมีการแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังดูแลสุขภาพงดกิจกรรมกลางแจ้งแต่หากจำเป็นให้ใช้อุปกรณ์ปกป้องตนเองนะครับหรือสวมหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ทุกครั้งเมื่อออกนอกอาคารจำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมากควรสังเกตอาการผิดปกติเช่นไอหายใจลำบากระคายเคืองตาโดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยโรค COPD เด็กและคนชราหากมีอาการผิดปกตินะครับขอให้รีบพบแพทย์และควรอยู่ในที่ปลอดไฟหรือว่าห้องปลอดฝุ่นที่มีการจัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ค่ะตอนนี้คือ